สวัสดีครับท่านผู้ชมเพื่อนนักลงทุนครับมาพบกันในช่วงเช้าก่อนเปิดตลาดนะครับวันอังคารที่ 4 กรกฎาคม 2560 วันนี้ผมเอา หุ้นที่เรียกว่าเป็น Value Stock หุ้นคุณค่านะฮะ เหมาะสำหรับใครเหมาะสำหรับ Value Investor นะฮะแล้วก็ หุ้นนี้เป็นการรวบรวม เรียบเรียง มาจากของทางตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเขาจัดกิจกรรมงานหนึ่งเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับที่เมกะบางนา ในงาน ออมหุ้น ออมพันออมหมื่น รวยเป็นล้าน ในลักษณะที่ว่าเน้นส่งเสริมให้ทางนักลงทุน ออมเงินผ่านตลาดหุ้นเขาก็เลยไปคัดหุ้นเด่นๆมา เมื่อวาน นั้นผมเล่าให้ฟังในเรื่องของหุ้น ที่ว่าเป็นหุ้นปันผลดี มาวันนี้เป็นหุ้นในแนวที่เรียกว่าเป็น value stock นะฮะ โดยเขาใช้หลักการ ของหุ้นประเภทพื้นฐาน หุ้นที่มีราคาถูกมีฐานะการเงินที่มั่นคง แล้วก็มีความสามารถทำกำไรเรียกว่าอยู่ในเกณฑ์ดี นะฮะ เหมาะกับใครเหมาะกับ1 value investor นักลงทุนที่เน้นคุณค่า เหมาะกับใครอีกเหมาะกับคนที่ เอาไว้ลงทุนลักษณะว่าเป็นออมเป็นสะสม นะฮะ แล้วก็ซื้อกันได้ทุกเดือน เนื่องจากว่าทางตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเขาเห็นว่าเรื่องของตลาดหุ้นไม่ใช่เรื่องของ คนที่แบบ ประเภทว่าคนรวยแล้วค่อยมีเงินมาเล่น มีหลักพันหลักหมื่นก็เริ่มลงทุนได้ โบรกเกอร์ก็เลยเปิดโปรแกรมหนึ่งขึ้นชื่อว่าโปรแกรม DCA ย่อมาจากคำว่า Dollar Cost Average หลายเจ้าก็บอกว่าเอางี้ก็แล้วกัน ให้ซื้อหุ้น เดือนละ1ครั้ง บางเจ้าก็กำหนดว่าเอาทุกวันที่1หรือว่าวันเริ่มต้นของเดือน นะเอาว่าเริ่มต้นวันที่1เอาราคาเขาเรียก ATO at the open ซื้อราคาเปิดนั่นแหละ วันที่1กรกฎาคมเอาซื้อ ไปเดือนหน้า1สิงหาคมเอาซื้อ ไปเดือนโน้น1ตุลาคมซื้อใหม่ ไปอย่างนี้เรื่อยๆบางทีหุ้นก็อาจจะ ขึ้นไป บางทีก็ลงมาบางทีก็อยู่โดยเฉลี่ย แต่รูปแบบ อย่างนี้พิสูจน์มาในต่างประเทศว่า โดยรวมๆแล้ว ในระยะกลางยาวให้ผลดี เพราะว่าลงทุนในตลาดทุนเนี่ยท่านเน้นไปลักษณะที่ว่าเป็น3ปี5ปี10ปี มันลดอัตราความผันผวนลงมา ผลตอบแทนเป็นบวกโดยเฉลี่ยประมาณสัก 15% แต่ว่าบางเจ้าก็บอกว่าอย่างนี้ว่าเอางี้แล้วกันเดือนละ2ครั้งวันที่1กับวันที่16ชนกับหวยออกเลยวันหวยออกกันแหละ แทนที่ว่าจะเอาไปแทงหวยก็เอามาซื้อหุ้น สูตรเหมือนกัน คือซื้อที่ราคา ATO at the open เนี่ยเปิดมาวันที่ราคาเปิดวันที่1ซื้อปั๊บ วันที่16ซื้ออีกทีเดือนหน้าวันที่1วันที่16ซื้อไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆเรียกว่าเป็นสูตร DCA Dollar Cost Average คราวนี้ เมื่อวานผมเล่าเรียงให้ฟังเรื่องของหุ้นประเภทปันผลดี วันนี้เอาหุ้นประเภทที่เรียกว่าเป็น value stock โดยในนี้ก็คือว่าพื้นฐานดี ราคาถูกฐานะการเงินมั่นคงมีความสามารถในการทำกำไรอยู่ในเกณฑ์ดี เนี่ยรายนามที่ทางตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเขาไล่เรียงมาเนี่ย นะฮะ ก็มีดังต่อไปนี้นะ ตัวแรกนี่เรียกว่าชื่อหุ้น TR ตัวที่สองนี่ TCB ไทยคาร์บอนบัคไทยคาร์บอนแบ็กเนี่ย ตัวที่สามนี่ RML ไลมอนแลนด์ นะ ตัวที่สี่นี่ PDI ผาแดง ตัวที่ห้านี้ละลินพับปอตี้ ตัวถัดไปนี่ CSC ตัวถัดไปนี่เป็น SC น่าจะเป็น SC SC ตัวต่อไปนี่เป็นพวกเหล็กสยาม SSSC ตัวถัดไปนี่เป็น TP Corp TP Corp นี่มีติดโผ เรียกว่าเป็นหุ้นปันผลดีด้วยนะแล้วก็เป็นหุ้น Value Stock ด้วย แล้วก็ตัวสุดท้ายในสเปคนี้ก็คือ ICC นะครับ ก็เลยเอามาให้ ท่านผู้ชมเพื่อนนักลงทุนแฟนรายการเอาไปประกอบการพิจารณาสำหรับท่านที่ว่าชอบแนวนี้นะ หุ้น Value Stock พื้นฐานดีราคาต่ำ มีฐานะการเงินมั่นคงมีความสามารถทำกำไรอยู่ในเกณฑ์ดีสเปคของท่านใช่ไหมก็คือหุ้นพวกนี้ ก็อาจจะ ได้หุ้นชุดนี้เอาไปพิจารณาส่องดูรายละเอียดกันอีกทีหนึ่งนะ ที่บอกว่าประเภทนี้เพราะว่า ผมเห็นว่า สำหรับผมแล้วผมเห็นว่าไม่ควรที่จะทุ่มเทไปที่ตัวใดตัวหนึ่งหรอก อย่างผมนี่ผมจัดออกมาเป็นสูตรที่เรียกว่า5+1หุ้นเด่นเล่นให้รวย นะฮะ ล่าสุดที่ผมเขียนลงในหนังสือคู่มือตลาดหุ้นไทยครึ่งปีหลัง 2560 พร้อมกับ 5+1 หุ้นเด่นเล่นให้รวย เขียนเสร็จสรรพเรียบร้อยนะพร้อมเผยแพร่กับท่านสมาชิกแล้ว ส่งไปทางอีเมลเรียบร้อย นะฮะ แล้วก็เพื่อความเข้าใจกระจ่างสว่างไสว และที่สำคัญแถมอีกหุ้นประเภทสุดท้ายหุ้นเก็งกำไร นะฮะ มาคุยกันในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้วันอาทิตย์ที่ 9 กรกฎาคม มีอะไรบ้างในงานนี้ 1 ผมฟันธงตลาดหุ้นไทยครึ่งปีหลังมีปัจจัยบวกปัจจัยลบยังไงฟันธงว่าขึ้นลงเท่าไหร่ยังไง อันที่2คือว่าการจัดสูตร 5+1 หุ้นเด่นได้รวยประเภทแรก หุ้นแนวที่เรียกว่าบลูชิพ จะขึ้นหรือจะลงเอาตัวไหนดี ตัวที่2ก็คือว่าหุ้น growth หรือว่าหุ้นเติบโตดีตัวที่3นี่เป็นพวก cyclical stock ตามรอบวัฏจักรที่ว่า จะขึ้นกันเยอะๆ ประเภทที่4เป็นพวก ที่เรียกว่าเป็น turnaround stock จากแย่กลับมาดีแล้วจะรุ่ง ประเภทที่5เป็นแนวที่ว่าปันผลดีแต่หวังในเรื่องของ capital gain 2เด้ง ประเภทที่6ก็คือหุ้น defensive แทบจะผูกขาดกิจการผูกขาดราคาตอนนี้โอ้โหต่ำ แต่ว่าตอนท้ายๆปีน่าจะดีน่าจะดีไปได้เยอะ ประเภทสุดท้ายหุ้นเก็งกำไร หุ้นเก็งกำไรไม่ใช่หุ้นเน่าหุ้นปั่นนะเป็นหุ้น6ประเภทที่ว่ามานั่นแหละแต่ว่าน่าสนใจที่เอามาเก็งกำไรมาเล่นสั้น มีอยู่ตัวหนึ่ง รอบที่ผ่านมานี่พาเทรด นะฮะจากแถวประมาณสัก20 บาทไป25ตอนนี้กำลังเลงอยู่จะเอาตัวไหน มาฝากกันในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะ หวัง ผลตอบแทนอยู่แล้ว ดับประมาณ 35-65% ในภาวะตลาดที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นี่ก็แสดงว่าต้องหวังผลแบบตอบแทนที่ชนะตลาด แต่ว่าอย่างไรก็ตามถ้าหากพลาดท่าเสียทีมามีจุด stop loss มีจุด cut loss กันให้ งานนี้สำหรับท่านสมาชิกประเภท Exclusive VIP Mini VIP เข้างานที่ฟรีทุกที่นั่งทุกท่านนะฮะ อ้าวแล้วถ้าไม่ใช่สมาชิกประเภทนี้ ท่านอัปเกรดขึ้นมาหน่อยนึง เทียบไปเหมือน จะไปเป้าหมายปลายทางที่เดียวกันเนี่ยแหละ นะ จากสนามบินสุวรรณภูมิ จะไปฮ่องกงเอาพูดง่ายๆ ถ้าท่านนั่งอยู่ชั้น Economy ฮะขยับขึ้นมาหน่อยนึงฮะอัปเกรดมาอยู่ชั้น Business Class ก็มาร่วมงานนี้ได้พูดง่ายๆ ก็อัปเกรดขึ้นมา หรือท่านที่ยังไม่เคยตีตั๋วเข้ามาเป็นสมาชิกเชิญนะครับมีค่าใช้จ่ายกันอยู่บ้างตามสมควรนะครับ สมัครเป็นสมาชิกประเภท Exclusive ก็ได้สิทธิ์อะไรบ้าง 1 เข้างานนี้ฟรี 2 ได้คู่มือตลาดหุ้นฟรี อันที่ 3 นี่คือไม่ต้องรอถึงวันสัมมนาวันอาทิตย์ที่ 9 นะฮะ สมัครสมาชิกสำรองที่นั่งยืนยันเสร็จสรรพส่งให้ทันทีทางอีเมลหรือว่าทางไลน์แล้วแต่ท่านสะดวก อันดับที่ 4 ก็คือว่าเชิญท่านก็มาเป็นสมาชิก member ในกลุ่มไลน์ ก็มาในกลุ่มไลน์นะ ก็จะมีอัปเดต ข้อมูลต่างๆเนี่ยให้ ทุกวันในห้องนี้นะ นี่ หุ้น Exclusive by ณัฐวุฒิ รุ่งวงษ์ นะครับ ก็เป็นสูตร5+1หุ้นเด่นเล่นได้เลยลงมานี่ แล้วผมมาอัปเดตเฉพาะท่านสมาชิก ให้ทุกวันนะครับ สำรองที่นั่ง 0970986000 หรือ add ไลน์เข้ามานะฮะ ตามนี้นะครับต้นทานของ TONTANCORP เสร็จแล้วก็ สอบถามเจ้าหน้าที่ ว่าจะมางานวันที่ 9 นี้ ที่จริงเอาให้ทันหน่อยหนึ่งนะฮะ เพราะว่าน่าจะเหลือไม่เกิน10ที่นั่ง ถ้า หมดตามนี้ก็ปิดประตูเจอกันอีกทีก็ปีหน้า ในงานครึ่งปีมีหนนี่นะครับก็ไปว่ากันอีกทีปีหน้านะครับ เชิญนะครับที่ต้นทานขอบสำหรับวันนี้ก็ผมคิดว่าข้อมูลที่เอามาให้วันนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์ตามสมควร คัดไปเป็นหนึ่งในหุ้นเด่นของท่านก็แล้วกันนะครับประเภท value stock ส่วนถ้าจะเอา full หรือว่าเต็มรูปแบบก็เชิญวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ สำหรับวันนี้ก็โชคดีมีกำไรปลอดภัยในการลงทุนทุกท่านกราบขอบพระคุณสวัสดีครับ